การเข้าใจพลังธรรมชาติที่แตกต่างกันสามารถช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความสุขขึ้น การแบ่งแยกพลังธรรมชาติออกเป็นประเภทต่างๆ จะทำให้เราเข้าใจถึงวิธีที่แต่ละประเภทมีผลต่อชีวิตของเรา ทั้งพลังจากแสงแดด ลม น้ำ ดิน และต้นไม้ ทุกสิ่งเหล่านี้มีพลังเฉพาะที่สามารถช่วยในการเยียวยาและเสริมพลังชีวิตได้อย่างมหัศจรรย์ เริ่มจากพล แสงแดดที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น และกระตือรือร้อน เป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่ช่วยกระตุ้นการผลิตวิตามินดีในร่างกาย ซึ่งมีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันและอารมณ์ของเรา ต่อไปคือพลังน้ำที่เป็นพลังการไหลเวียน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งและสงบลง น้ำยังมีพลังในการฟื้นฟูจิตใจ จากความเครียดและความวิตกกังวล ด้วยส่วนพลังลมก็เป็นพลังที่ทำให้เราเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหวในธรรมชาติ มันสามารถทำให้การหายใจของเราสดชื่น และช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้กับร่างกายได้ การเปิดรับลมบริสุทธิ์จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น และคลายความตึงเครียดไปได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ พลังดินหรือพลังจากพื้นโลกเป็นพลังที่ช่วยให้เรารู้สึก ต้นไม้เป็นพลังที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับความสงบและการเยียวยา โดยต้นไม้เป็นแหล่งพลังงานที่สามารถช่วยฟื้นฟูจิตใจ และให้ความรู้สึกปลอดภัยได้ เราสามารถดึงพลังจากต้นไม้โดยการนั่งสมาธิใต้ร่มเงาของมัน หรือแม้กระทั่งการสัมผัสลำต้น ต้นไม้ก็สามารถเพิ่มพลังให้กับร่างกายและจิตใจได้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ